มา
เรามาดูรูปแรกเลยดีกว่า
คุณมันจะเป็นรูปใครเนี่ยอันนี้ใครจะมาก่อน
ไม่รู้เหมือนกันต้องบุกเอาพี่
อุ้ย
โอเคฉันก็ได้
<laughs> โอเครู้แล้วใครมาก่อน
พี่เอง
อ่ะ
คือรูปนี้แม่
<laughs> แล้วลิ้นด้วยอ่ะอย่างเงี้ย
ก็พี่ทุกวันนี้พี่ก็อยู่ด้วย อันนี้คือรูปสมัยตอนที่อยู่อยู่ไทยอยู่ไทยยังเป็นเบบีน่าจะอยู่บ้านบ้านหลังแรกบ้านหลังเก่าเลยนะครับอันนี้ไม่มี
อ่า
story อะไรมากเพราะจำไม่ค่อย
อุ้ย ว้าว
ว้าย
สุดยอดรูปนี้โอ้โหแมนยูด้วยโอ้โหเท่มากคุณนี่คุณนี่เท่แต่เด็กเลยเนี่ย
อันนี้แม่พี่แม่พี่จับใส่ คือรูปนี้ตอนเอ่อน่าจะเป็นงานเหมือนงานที่กีฬาที่ธรรมศาสตร์นะครับคือแม่พาไปเดินเล่น
<laughs> นี่คุณเล่นกีฬาอะไรตอนนั้นที่ธรรมศาสตร์
ฮะตัวแค่เนี้ย
เอาเผื่อคุณจะแบบเป็นแบบ skill แบบ ตั้งแต่เด็ก
ไม่พี่พี่เล่นกีฬาไม่เป็นเลยพี่มาสายเต้นอย่างเดียว
โอ้
เล่นกีฬาไม่เป็นอันนี้ก็คือไปไปร่วมงานเฉย
แต่แต่แต่ผมเล่นกีฬาได้นะให้สอนไหม
ๆโอ้ยกีฬาอะไรอ่ะกีฬาใจปะ
ว้า
เออ เราเนี่ยจะเล่าเสร็จไหมเนี่ย
นี่ไงแกล้งสาววายอนุญาตให้แกล้งได้ตลอดงานอยู่แล้วจ้า
เอารูปต่อไปเอา
อุ้ยอะไรเนี่ยคุณมายืนแอนแอนอะไรตรงนี้น่ะ
เอาก็หม่อมมาแล้วแต่เด็ก
<laughs> ค่อนข้างนะ
ติดแกลมละตอนเด็ก
เออแล้วแล้วอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ทรงผมซูเปอร์แมนนะ
ตัว S เหรอ
ซูเปอร์แมนนะเป็นแบบ
ตัว S
แม่ ทรงผมปาดข้าง
ปัดข้างปัดข้าง
ใครไม่ชอบก็ชอบ
คืออันนี้เป็นตอน น่าจะน่าจะตอนเดิมเหมือนกันเหมือนเอ่อช่วงเวลาของเมื่อกี้เหมือนกันนะ
<laughs> อ่าเพราะว่าดูเป็นแบบเด็กตะมุตะมีเหมือนกันนะ
พี่นี่น่ารักนะ
โอเคโอเค ว้าย
วายทำไม
อุ้ยเราเป็นแบบเอ๊ะ ปิกาจู
ไม่หนูต้องอย่างนี้
เอ๊ะ
เอออันนี้คือรูปตอนที่น่าจะไป ไป ไปบ้านป้าไปบ้านป้าแล้วแวะแวะกลางทางที่โคราชน่าจะใช่
อ๋อนี่ที่โคราช
ใช่ไหมแม่แม่คนมาจากไหนเนี่ย
<laughs> ค่อนข้างนะ
ค่อนข้างนานแล้วโอ้ยนี่พี่สาว
อ๋อพี่กวาง
พี่กวางสวัสดีพี่กวางยัง
อุ้ยไหนไหนไหนอยู่ไหนครับสวัสดีครับ
อยู่ไหนฮะโอ้ยอยู่สักที่แหละ
<laughs>
โอเคโอ้ย
ว้าว อุ้ยคุณนี่ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อะไร
ดูเป็นแบบชายหนุ่มผ้าขาวม้า
แน่นอน
เออ
เดี๋ยวนี้ติดแกลมแล้วตั้งแต่เด็ก
ยังไงอันนี้ยังไงรูปนี้
รูปนี้ก็น่าจะเป็นงานงานโรงเรียนครับที่เขาให้ให้เด็กแต่งตัวไปอ่ะพี่ไม่รู้ชื่ออะไร
อ๋อเป็นอ๋อเป็นงานโรงเรียนอันนี้อันนี้คิดว่าประมาณปอะไร
งานโรงเรียน อันนี้พี่ว่าน่าจะ น่าจะเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์แล้ว
อ๋อธรรมศาสตร์
เริ่มเข้าธรรมศาสตร์แล้วพี่เรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์นะ
อ๋อและและและนิวซีแลนด์อะอยากเห็นนิวซีแลนด์อะ
เดี๋ยวน่าจะมี
ว้ายว้าย
แม่แต่ละรูปแต่ละอย่างแต่ละ day
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็น react ฝั่งนี้อย่างนี้เลย
ทำไมทำไมหน้าเรามาทำไม อะไรนะจ๊ะ
เกินต้าน
เออ
หล่อเหรอโอ้โหปัดออน
หวานมากรูปนี้หวานมากเลยจ้าโอ้โหแก้มแดงเอ้ย
ปัดออนมาตั้งแต่เด็ก
แล้วติดแกมมันอุ้ยอันนี้
อันนี้อุ้ย Oh my god
โอ้ my god
Oh my god mama อันนี้เป็นรูปสมัยที่ไปเรียนอ่า
อ่า
เร็วจังเลย Albany Junior High School
อ๋อ
เริ่มเข้า High School แล้ว
แนวเรศพร้อมเผ่าพันธุ์
พร้อมเผ่าพันธุ์ ninety-one class
โอ้อุ้ย
เฮ้ย สองพันสิบเอ็ด นะ long time ago นะ
โหกี่ปีแล้วเนี่ย
very long time
สิบสาม
สิบสาม
โอ้โห
อ่ะโอ้โหกลัวพอผมมันขึ้นแบบสูงๆนั่นไงว่าแล้ว
ว้าวเว้ยผมอันนี้อันนี้เรียกผมทรงอะไร
โคตรจะ mullet เลย สมัยนั้นอะไฮไฟกำลังดังเลย
หวานผมยาว
อันนี้ยังอยู่อันนี้เอาไป โอ้แม่แม่อยู่ไหนเนี่ย
ค่อนข้างนะ อันนี้ อันนี้เรียกได้ว่านำเสนอเอสวรลิศอันนี้
โอ้โห
เอสวรลิศค่อนข้างจะผมยาวสลวยเหมือนกัน
พี่ไม่หานะ โอ้โหแต่ละอย่างนะแม่
แต่ละมือแต่ละเดีย
แต่ละ Albany Senior High นะนี่เริ่ม High School แล้ว
อันนี้เริ่ม high school แล้วอุ้ยแต่
คือตอนโอ้สองปีก็โอ้โห มาไกล
ค่อนข้างอยู่นะ
โอเครูปต่อไปครับผมกลัวแล้วนะ
ว้าว ว้าวโอ้โหคุณแม่คุณอรไทยนี่โอ้โหสวยสะพรั่งมาก
ก็สวยติดแม่
ว้าว
โอ้โหอันนี้รูปตอนน่าจะงานแต่งของของของป้าครับ น่าจะใช่นะแม่เนาะ แล้วก็
แม่เนาะ
เอ่อนี่ไปงานนะไปงานแต่งนะครับผมกับแม่ที่นิวซีแลนด์ที่นิวซีแลนด์
เออดูเป็นแบบเด็กเรียบร้อย
โอ้โหนี่ก็นิวซีแลนด์
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เริ่มใช้ได้แล้วอันนี้
เริ่มมีความซิ่งแล้วดูดิ
เดี๋ยวค่อนข้างซิ่งอะอย่าบอกนะ ว่าจักรยานสีชมพูนี่ของคุณ
ภาษาอังกฤษเขาพูดว่า you gotta start somewhere
ว้ายคุณปั่นจักรยานอ่ะปั่นปั่นโชว์หน่อยดิปั่นโชว์ปั่นโชว์
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ค่อนข้างจะชมพูหวานนะเราเนี่ย
อันนี้คือตอนที่ยักเอออยู่นิวซีแลนด์แล้วก็แบบไปอยู่กับแม่แม่ก็ทำงานร้านอาหารผมก็เรียน high school ที่นู่นอยู่ครับ เริ่มตอนนี้เริ่มแก่นแล้วเริ่มมีความแบบเกเรแล้วเริ่มแล้วสีหน้าเริ่มออกแล้ว
เริ่มเริ่ม เริ่มซิ่งแล้วมาเริ่มซิ่ง
แต่ยังติด glam อยู่เนี่ย
แต่ยังติดแกมโอ้โห
โอ้ แหมพวกเธอ
อันนี้โอ้โห
อันนี้เริ่ม
ที่ไหนเนี่ยอันนี้ที่ไหน
ที่นิวซีแลนด์เหมือนกัน
นิวซีแลนด์
ไปไปเที่ยวทะเลแล้วเหมือนแบบว่าแวะกลางทางแล้วก็ถ่ายรูปกันแม่หนูจะทำท่าให้ดูฮะเชอะแล้วเขาก็ snap มาให้
ว้าคุณถ่ายกี่กี่ take เนี่ย
take เดียวมันเริ่มมีความเป็นแดนเซอร์แล้วไง
เฮ้ยผมอยากได้มั่งอ่ะอยากได้มั่งอ่ะทำไงอ่ะ
เอาละ อย่าฮะ โอ้โหภูของเรามันมีบูธว่ะ ฮะเชอะ เหมือนเหมือนแต่ดูขาต้องตรงด้วยนะขาต้องตรงด้วยนะ ฮะเชอะเออได้
ค่อนข้างนะ
มันยากเห็นไหม
ค่อนข้างเก่งนะ คุณนี่เทพตั้งแต่เด็กนะเนี่ยโอ้โห
เรามาใส่แดนซ์อยู่แล้ว อะอะไรล่ะจ๊ะเหมือนมีความอ้
อ้าว
<laughs> My turn แหมฟันเด่นมาเลยเต่า ยังไง
มามี
มันยังไง
โอ้โหเนี่ยตั้งแต่แบบ ไม่รู้กี่ขวบอะเนี่ยอันนี้น่าจะแบบแบบเบาะแบบสุด
จริง
ๆคิโซคิวค่ะ
อุ้ย
โอ้โห ยิ้มแฉ่งมาเลยพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งมาแก้มแดงแดงโอ้โห
ไอ้แก แต่นี่มีความเป็นหนูมาตั้งแต่เด็กเลยนะเพราะว่าตาตานี่คือเด่นมากตาน้องภู
อ่า โอ้โหแล้ว โอ้โหนั่นแหลบอยู่นะ
No comment
โอ้โห
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยฝากโชคชัยปะเนี่ย
ใช่อันนี้ฟาร์มโชคชัย
จริงเหรอ
คืออันนี้เป็นแบบ ไปไปเที่ยวกับครอบครัวอ่ะไปกับอาม่าไปกับญาติพ่อแม่แล้วก็ไปเป็นแบบคาวบอยหน่อยนี่ใส่แบบที่จริงมันน่ามีแบบถือปืนด้วยนี่นี่นี่มีซองซองปืน
อ่า ซองปืน
เอาจริงเวลาถือยิงปืนเนี่ยเขายิงกันอย่างนี้นะ
อ่า
นี่สมมุติสมมุติเอ่อสมมุติอันนี้เป็นเป้า
ครับ เอาแล้วเท่งมาอีกแล้ว
โอลิมปิกโอลิมปิก
โอลิมปิกเขายิงเป้าไม่ได้ยิงภูเมีย
ปุ้ม
พระเจ้า
โอ้โห
เฮ้ยโดนใจเลยนู่นยิงไปโดนฝั่งนู้นนู่น
โดนใจ ว้าว
เขาเขาบอก
ทำไมเขากลัวผมอ่ะ
ตรงนี้เขียนอะไรนะชวนแฟนคลับคุยหน่อย
อ่า มีอะไรคอมเมนต์กับรูปนี้ไหมครับ
เหมือน
เหมือน
ก็เหมือนน้องภู
อ่า
อ่าโอเค
I ask her
เอ่อ
do you have any comment about this
เอ่อ可可爱吗
น่ารัก
น่ารัก
อ๋อ谢谢啊
น่ารักน่ารัก
มันโอ้มันจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
โอ้
โอ้
โห
โอ้โห
มันยังไง
คุณคุณรู้จักไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นประเพณี
ไหว้ครูเหรอ
เป็นแบบใช่เป็นไหว้ครูอันนี้น่าจะแบบสมัยอนุบาล
สมัยเด็กเลย
ไม่น่าเซลพี่ไว้เยอะเลย
ฮะ
ปากก็แดงอยู่นะ ค่อนข้างแดงอยู่เหมือนกันเอ้า
เฮ้ย
โอ้โห
พอพูดถึงปากแดงอันนี้มาซิดใช่
อันนี้อันนี้ประถมแล้วอันนี้ประถมคือต้องต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ย
ครับ
ของพี่คือแบบสายแดนใช่ไหม
สายแดนซ์
ของผมนี่คือผมเล่นกีฬาผมสายกีฬา
อาสายกีฬาโอ้เห็นแล้ว
อันนี้คือผมผมเตะบอลเริ่มเตะบอลน่าจะตั้งแต่ประมาณป .สี่
ครับ
อันนี้น่าเป็นกีฬาสีดูจากชุดและน่าสีน้ำเงิน
อ่า
คงไม่น่าสีแดง
ครับ
แล้วก็อันนี้อันอันนี้ได้เหรียญได้เหรียญอะไรเนี่ย ได้เหรียญเงินอุ้ย
โอ้ย อ๋อศิลป์ศิลปะที่หนูพูดถึง
อ่าใช่
คืออันนี้
อันนี้คือแบบมีคือเอาจริงตอนเด็กๆนี่คือผมทำทุกอย่างผมค่อนข้างจะแบบในกิจกรรม
หนูทำหนูหนูทำมาเยอะมากนะดูจากทรงแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่เป็นแบบสเก็ตอ่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบหนึ่งในแบบวิชาตอนประถม
อ่า
แล้วแบบมีการนำมาวาดที่บ้านนี่ นั่นนั่นนั่นอันนั้นเป็นแบบ
เก่งมาก
แบบแบบข้างล่างอุ้ย
ชอบชอบผู้ชายที่วาดรูปเก่งไหมจ๊ะ ชอบมาก
อุ้ยชอบมาก
อ่ะงั้นหนูไปหาเขาหน่อยปะ
เดี๋ยววาดรูปให้ไหมจ๊ะ อย่ามาเลยจ้ะ
คนนี้กลัวจังคนนั้นไม่กลัวเข้าไปหาคนนั้นปะ
You want drawing?
อยู่บนโดม อยู่จะไปโยตรงไหน
อ๋อนี่ sign ฟุบ
โอ้โห
ฟุบฟุบฟุบอ่านี่
เอามารูปต่อไปกันดีกว่าอุ้ย
โอ้
ผู้ไหนอ๋อขวา ฉันไม่ใช่คนเดียวแล้วเว้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ตายละโอ้โหมาอย่างนี้ ค่อนข้างมาไกล โอ้โห ค่อนข้างมา
โอ้ไม่เร็ว
โอ้โห มัน ตอนนั้นมันหมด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 คำสิว่าอะ
แต่แต่หนูทรงสูงอยู่นะ
คืออันนี้เป็นแบบมันเป็นค่ายเป็นค่ายเรือใบนะก็คืออย่างที่บอกคือผมเล่นกีฬาทุกอย่างก็คือมายันเรือใบแล้วก็คือสักสักกระเบือยันเรือรบ
อ่ะ จริงตอนนี้คือทั้งบกทั้งน้ำมาหมดแล้วมีอากาศบ้างไหม
ตอนเด็กเนี่ย อันนี้ อ่าบิน
มีอะไร
บินไม่รู้บินบินไปก่อน อ่าอันนี้อันนี้คือเป็นค่ายเรือใบผมไปเล่นเรือใบครั้งแรกแล้วก็แบบเข้าค่ายฝึกแบบไอ้นี่แล้วก็แบบแล่นไปเกาะนี่
อ่า อ่า
คุณอยากแล่นเรือไปเกาะกับผมเปล่า
โอ้ย
นี่ผมเป็นกัปตันเรือนะ
ได้แต่ตอนนี้ไปบางแสนก่อนไป
ว้ายก็มาสักทีสิจ๊ะ
เดี๋ยวติดรถกลับเล
เออ
ย
ติดรถพ่อแม่ผมไปเปล่า
โอ้ยพอแล้วเขินเอาต่อไปดีกว่า
อ้าวอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ต่อต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
เราห้อยอะไรก่อนตอนเนี้ย
อันไหน คุณคุณไม่สนใจแบบ certificate ผมเลย
อันนี้คือหลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไร
ต้องถามต้องถามแม่ผมคือตอนเด็กๆเนี่ยอาจริงผมก็กลัวผีมาตั้งแต่เด็กผมก็ค่อนข้างห้อยตลอด
อ้าว สิงสาซูนนะ
ก็ก็ก็ซูนไงนี่ อันนี้มันจะเป็นสร้อยแบบสร้อยเชือกเราไปสร้อยได้ยังไง ไม่ได้คิดว่าจะเล่าสร้อยนะเนี่ยอันนี้อันนี้คือก็เรือใบครับพอแบบจบค่ายเขาก็แบบมีรางวัลมีอะไรให้อ่า
อ่ะ อ่า
โอ้โหแต่
อันนี้คือได้รางวัลนะหนูได้ทั้งเหรียญทองทั้งรางวัล
หน้าสภาพ
เก่งเก่งอุ้ยมาอีกแล้ว
ยิ้มแฉ่งทุกรูปเลย อันนี้อันนี้เป็นอีกกีฬาหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักไหมคุณรู้จักไหม
ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้คือเรียกว่าโกะ
โกะ
อ่าเขาเรียกว่าโกะคือหมากล้อม
หมากล้อมไม่รู้จักแต่หมากฮอตหมากรุก
อ๋อโอโอเค chess chess
same thing
chess อีกอีกอันหนึ่ง
อ่ะ
that is a check and this one is
ล้อม
นี่ใช่ใช่ล้อมล้อมล้อม around
so you stay in the middle and you ล้อม
yeah it's a black and white black and white
oh so if you ล้อม you win
yeah ล้อม and get the space get พื้นที่พื้นที่
อ่า
you know แต่แต่เวลามันจะมีท่านี่คือแบบเขาต้องจับอย่างนี้
ครับ
ปุ๊บนี่แล้วก็ปุ้ม
อ๋อ มันแบบที่เขาเล่นบน table ใช่ไหมอ่าโอเค
ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าแล้วก็ล้อม
อ่า เฮ้ยแล้วหนูได้รางวัลเลยเหรอ
อันนี้ผมก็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 ค่อนข้างไปเรื่อยเล่นแบบ
เฮ้ย
เวลาเวลาคือแบบเวลาแบบผมทำอะไรเนี่ย ผมก็อยากแบบทำแบบ
ให้ดีที่สุดใช่ไหม
ให้เต็มที่แล้วผมก็เลยพยายามอันนี้ก็เลยลองไปแข่งดูอ่า
หนูก็ทำได้นะทำได้ทุกอันแล้วทำได้ดีด้วยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแบบน่าจะเป็นกระดานเล็กก็เป็นแบบเก้าเก้าประจำปีสองห้าห้าเจ็ดนานอยู่นะห้าเจ็ด
ครับ ได้เงินมาหนึ่งพันด้วยนะ
โอ้โหใช่ดีใจมากตอนนั้น
<laughs> ตอนตอนเด็กมันต้องดีอ่า
คือแบบ อ้าวอันนี้เริ่มแล้วอันนี้เริ่มมาเป็นแบบเริ่มโตแล้ว
มีทรงสเตฟเคอรีอยู่นะ
ย่า
เขาจะ
อ่าฮะ
เฮ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โหใจเย็นใจเย็น
โอ้ cross over
เฮ้เฮ้เออเฮ้ยเรานี่ทำทุกอย่างเลยนะ
ใช่ คุณเล่นเป็นไหมบาสเกตบอล
บาสเกตบอลยอมรับว่าเคยเล่นที่นิวซีแลนด์พี่เล่นรักบี้กับบาสเกตบอลมาก่อน
ว้า
รักบี้ได้นะชนกันอะ
ว โอ้โห เมื่อกี้ยังไม่ชนอีกแล้วคู่กัดนี่ชนกันจะโอ้โหอ่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นบาสเกตบอลเหมือนกัน
โนหนึ่งคือยิงได้แล้วแบบเย้ I got it ใช่ไหมนี่คือว่า
เออเออมันต้องดีใจหน่อยนี่เออ
แบบ celebration
ใช่แต่แต่ผมว่าอันนี้ไม่น่าไม่น่าจะดีใจ อันนี้น่าจะเป็นแบบโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห อันนี้คืออันนี้อันนี้คือสภาพเริ่มมา อันนี้อันนี้ดัดฟันอยู่แล้วเนี่ย
มันหนูรู้อนาคต
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
จ้านี่อันนี้คือตอนแบบสมัยแบบมห้าน่าจะประมาณมห้ามปลายก็คือเป็นกีฬาสี
อ่ะ
คือผมเล่นทุกกีฬาไงผมก็เลย <laughs> ผม
หนูหนูค่อนข้างห้อยหนักนะตอนเนี้ย
ผมก็เลยเล่นไม่เล่นมาทุกกีฬาในไอ้นี่เลย
มันหนักคอไหมลูก <laughs> แต่ที่ถืออยู่คือ
แต่ที่ถืออยู่คือรางวัลก็คือมาม่า
มาม่า
โอ้โหเอาจริง
กินมาตั้งแต่เด็ก
กินมาตั้งแต่เด็กอร่อยตั้งแต่เด็กเลยโอ้โห
อร่อย
และเขาก็ยังมาสนับสนุนงาน First Date ของเรา
อยู่แล้ว Presented by
เรียกว่า มาม่า
มาม่า
โอ้โห สุดยอด
เฮ้ย เอาตรงๆท่าโพสเนี่ยเหมือนพี่เพื่อนพี่คนหนึ่งนะชื่ออัศรี ลีอยู่ไหน ไหนแก๊งพี่เบ๊มาไหมวันนี้ มาไหมอยู่ไหนอะ
ขอเสียงพี่เบฟหน่อยได้ไหมขอเสียงแก๊งพี่เบฟหน่อย
ไหนอยู่ไหน
อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่ตรงนั้น
อ๋อ ตรงนั้นตรงนั้นโอเคโอเค
อ่า อ่ะอันนี้ อันนี้คือตอน
โอ้โหเมื่อกี้แบบ เขาปิดแล้วไม่เห็นแล้ว
อันนี้คือตอนมปลาย
ครับ
ตอนมปลายอ่ะนี่ก็มปลายเหมือนกัน
อ้าว มาไวมาก
คือมันเป็นแบบเรียกว่า เป็นทรงผมที่แบบค่อนข้างจะสั้น
สั้น
ตอนนั้นต้องเรียนรอดอมันก็ต้องแบบชื่อชื่อชื่อแบบเงี้ย แล้วผมบอกเลยนะ
ยังไง
ตั้งแต่ผมจบรอดอเขาชนไก่
อ่าฮะ
ไม่เคยมีวันไหนในชีวิตผมผมสั้นอีกเลย
คือต้องอยู่อย่างนั้นไม่ไม่กลับแล้ว
ใช่คือหลังจากนี้คือผมปล่อยเลยก็คือยาวมาตรงนี้เท่าเท่านี้แล้วก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะกลับไปสั้นนะ มันไม่รอดนะมัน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 เขินนะเนี้ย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 หัว
มันมันมัน
โล้นเลยนะ
มันเย็นไหม
เย็นนี่ใส่หมวกเลยเนี่ย โอ้โห
อ่ะโอ้ย
อ้าว
โอ้โหทำทุกอย่าง เออ เออ นี่ นี่อันนี้คือน้องภูภูแล้ว หนูมันทำทุกอย่างจริงนะ
อ่ะอันนี้คือ อีโว แล้ว
อ่ะ
อันนี้อันนี้มีพัฒนาการมาแล้ว
อันนี้มีมีมีเขาที่พี่เจอวันแรกแล้ว
ไม่ก็อันนี้คือตอนปีหนึ่งครับตอนอยู่จุฬา
โอ้ยสองปีที่แล้วเอง
ใช่อันนี้เฟชชี่ครับเป็นตอนแข่งกีฬาเฟชชี่
วิทย์วาวิทย์วา
ใช่นี่เหรียญทองนี่ครับนี่วิศวะเรา
โอ้มันเก่งว่ะ
อ่า คุณอยากตีปองไหมคุณชอบตีไหมนี่นี่
ไม่
อ่ะนี่
ไม่เคยก็เลย
จับไม้
จับจับมือหนูได้ปะ
ก็จับอยู่นี่ไงจับไม้นี่จับ
เอาไม้
อ่าเป็นคุณครับ
อ่ะ
ว้าว ว้าว
อ๋อตีอย่างนี้ป้า
อ่าอันนี้อันนี้ back backspin backspin
ไอสปิน
ปุ้ม
เฮ้ยจ้า
อ่าปึ้มอย่างนี้เลย
อ๋อเดี๋ยวเราไปตีกัน
ได้เลยไป
เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้
ว้า
เอากันเนาะเอ้าอุ้ยคนนี้ฟินสุดแล้ว
ว้ายโอ้โห
เมื่อกี้เรียกแรงมาก
ฟินมากเลยนะ
ยังไงจ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหล come together เฮ้ยอาเจ
เออ
ฟิน family
เออ ฟินภาษาจีนพูดไง นะ
I don't know กับปังปังอะแหละมันก็กู๊ดกู๊ดนั่นแหละ
เออเออเออ you you like you like อ่า you table tennis
Table tennis
เออ table tennis
เอาปิงปองปิงปอง
China is very good I I I know มาหลงมาหลง
สุดยอดจริงๆหนูทำมาเยอะมากนะ
เขาเป็นแบบนักกีฬาปิงปองที่แบบเก่งมาก
เก่งมากใช่ไหม
ใช่
อ่าเอาตรงๆนะทุกคนโอ้โห
เออเออเออ
โอ้โหโอ้โห
เออ
เฮ้ยเราสุดยอดจริง
อยู่แล้ว
หนูทำทุกอย่างปิงปอง
อ่าพี่พี่อยากให้ผมเล่นกีฬาอะไรพี่พูดมาผมเล่นให้พี่เลย
เรือใบ อยากเล่นกีฬาอะไรมวยปั้มอะไรนะมวยไม่มีไม่มีมวยอะไรนะอ๋อ
อ้าวกีฬาอะไรอีกได้หมดสนุกไหมสนุกสนุก
สนุกหนูทำได้ไงพี่รู้แล้ว
ตองตองตองสิทธิ์ชอยปะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยภู ภูสิทธิ์ชอดนะ
ติดจอดเหรอ
ผมภูสิทธิ์ชอด
แม่หนูไม่หานะหนูไม่เกี่ยวนะแม่หนูไม่เกี่ยวนะเอาตรงๆนะ
เอ่อขอโทษนะครับคุณพี่คุณสายทิพย์ครับบนบนคอนโซล
เอาแล้วภูวันนี้ไปทั้งพ่อมาทั้งแม่เอาแล้วเฮ้ยไอ้
อ้าว วาย
คืออาจจะเฮ้ยคือรูปนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วล่ะมันก็เป็นแบบว่า
เออ
การที่ภูภูกับเพลเนี่ย
เป็นแบบการที่เราเนี่ย
เดินเข้ามาเพิ่ม
ปึ๊บแล้วก็มา
เพิ่มพี่ก็แบบเขาจะเขาจะฮะ
เจอกัน คุณน่ะไม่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 ในงานนี้คุณเนี่ยแจ็คเก็ตลายสีลายลายลายเนี่ยสีแดงเนี่ย
อ่ะฮะ
ก็ยืนอย่างนี้สะบัดอย่างเดียวเลยผมจำได้เป็นแบบไอ้แบบหนุ่มเก๊กเก๊กหล่ออย่างเดียว
แน่นอน
แอคเท่อย่างเดียวโอ้โหแล้วแค่ผมเดินเข้ามาก็แบบติ่มติ่ม
แน่นอน แม่ก็หนูเพิ่งมาไงแต่ถ้าพี่ไม่แอคเท่ในวันนั้นพี่ก็คงไม่มีหรอกน้องภูภูในวันเนี้ยแอคแล้วมันได้ผัวเด็กก็แอคไปทุกคนเคยเห็นไหมครับรูปนี้เคยใช่ไหมนี่ก็คือรูปที่เรามาเจอครั้งแรก
ใช่ครับ
ที่งานวันเกิดของพี่ชอตบอกเลยว่าวันนั้นน้องภูภูเข้ามาในเชนแล้วก็ยังไม่รู้จักกันแบบจริงๆจังๆใช่
อันนี้คือครั้งแรกที่ผมเหยียบเข้าตึก กับมี่
แล้วหันไปเจอเด็กแบบโอ้โหหน้าตาเนี่ยหน้าตาเขาดีนะดูดู
โอ้โหผมรีบนะ
<laughs> แต่ถือว่าดีไงหน้าตาด
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ี ก็นั่นแหละครับมันก็คือแบบจุดเริ่มต้นแหละรูปเนี้ย
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเราสองคนนะครับมาอยู่กันในวันนี้
ครับ
กับ PoohPavel First Date Presented by มาม่า
First day มาม่าเออขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ